โอ้ไปอาบน้ำ ดูดิ ดูเด็กอยากอาบน้ำมากเลย ปิงปลุกมันดิ
แล้วอาบน้ำ
ดูดิ
กินเร็ว
อยากอาบน้ำมาก
อาบน้ำ
ถอดปลอกคอแล้วนะยังไม่ยอมเลย ตื่น ดูดิ ดูดิ
ดูทำหน้าดูมองดูมอง
ฝนก็ตกเนาะฮู้เนาะไม่ต้องอาบหรอกเนาะนอนต่อ
น้ำต่อเลยสกปรก
แล้วปิงบอกฮู้ไว้อย่างว่าจะอาบน้ำวันนี้
บอกแล้วตอนเที่ยง
ฮะ บอกแล้วตอนเที่ยงฮู้รู้เรื่องหรือเปล่าหรือฮู้ง่วงอย่างเดียวดูหน้าดิไม่อยากตื่นฝนตกอยากนอนต่อ
หน้าอย่างกับแมวป่วย
ป่วยอะไรสุขภาพตี เป็นเจ้าพ่อ ของถิ่นนี้น้องฮู้น้อง เหนียงดูเหนียง ถอดปลอกคอแล้วเหนียงหายไปเยอะนะ ใส่อยู่แล้วมันดันขึ้นมา <laughs> ดูดิไม่ตื่นเลยปกติแย่ขนาดนี้ตื่นแล้ว ดูดิ ดูหน้ามันดิ
ไม่งั้นเดี๋ยวเช็ดตัวไปก่อนก็ได้ เดี๋ยววันอื่นค่อยอาบ ดูมันหลับ
ไม่อยากตื่นเลยเนี่ย
ไม่ใช่ปลอกคอกลับเข้าไป
ปกติมันไม่เป็นขนาดนี้เนาะ
<laughs>
ดูดิ
มันง่วง
ปกตินี่จับนี้จับหน่อยก็ตื่นแล้ววิ่งหนีออกจากบ้านแล้ว
มันง่วง
ดูเหนียง นี่ครับ ฟ้าร้องด้วยเอาไว้อาบวันอื่น
ไปดีกว่า
ฮู้นอนสลบสลายเลยลูก ปกติหนูไม่เป็นขนาดนี้นี่ลูก นี่ง่วงมากเลยใช่ไหม ปิงไปแล้วนอนนอนปิงไม่จับไปอาบน้ำแล้ว วันนี้ฝนตก เนาะ อากาศดีฮู้นอนดีกว่าใช่ไหม ใครเขาอาบน้ำกันเนาะฮู้เนาะ <laughs> ฝนตกตกนี่มันอากาศน่านอนจะตาย นอนไป นี่อะไรเหนียงเหนียง เนาะฮู้เนาะ แต่จริงๆหนูก็เริ่มดำแล้วนะเนี่ย ดู เนาะ ง่วงจัด หลับ ปกตินี่แย่อย่างนี้ตื่นแล้วนะเนี่ย เด็กคนนี้จับนิดจับหน่อยไม่ได้ก็ตื่นแล้ว วันนี้ง่วงจัด ตึ้ง ตึง <laughs> เฮ้ยหางเริ่มดุกดิก ไปแล้วไปแล้วปล่อยหู้นอน บายบายทุกคนก่อนหู้ บายบายครับ วันนี้ผมรอดจากการอาบน้ำครับ เอาไว้เดี๋ยวผมให้เจ๊ปิงกับเจ๊อิงพาไปอาบน้ำวันอื่นครับ ใช่ป่ะฮู้ ใช่ครับ ผมไปก่อนนะครับทุกคน ผมง่วงนอนไม่ไหวแล้วครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกไปเที่ยวเล่นบ่อยเกินไปแล้วครับ ผมต้องพักผ่อนเยอะๆครับ บ๊ายบายครับ ฝากทุกคนกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ปิด